สวัสดีครับเพื่อนๆฮะคันนี้เป็น New Shirt นะครับ เดี๋ยวเราจะมีการปรับทรงแก้ทรงใหม่นะครับ เราจะทำทรงเนี่ยให้มันเตี้ยขึ้นแน่นขึ้นโดยการเปลี่ยนล้อนะครับ แล้วก็โหลดหน้าลงไปด้วย คันนี้ก็อยากจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่าเราเน้นทรงไม่เน้นแบรนด์นะครับแฮนด์เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใหม่แล้วก็ตรงจุดไฟหน้าพวกนี้เนี่ยเราจะเซตใหม่ให้มันดูลงตัวกว่านี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้านั่งแบบนี้เนี่ยก่อนที่จะ custom เราให้น้องไม้ขี่ให้ชมสักรอบหนึ่งก่อนนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นท่อ บี ซี นะฮะ นี่ อะไรนะพี่ เดี๋ยวถ่ายไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอดูตอนทำล้อใหญ่ครับ ล้อโตมันจะเป็นยังไง อีกรอบหนึ่งครับ อีกรอบหนึ่ง